ผ่านสามเหลี่ยมทองคำโอ้ยพระเจ้าองค์เตอร์นี่ฟ้าผ่าบ่อยเลยครับ บ่อยมากครับ ครับถึงสามเหลี่ยมทองคำแล้วเราก็จะทำใบผ่านแดนชั่วคราวนะครับ ใบผ่านแดนชั่วคราว อันนี้ ทำใบผ่านแดนเสร็จก็จะได้มาสายข้อมือนะครับ มีเบอร์โทรบริษัทด้วยนะครับ อันนี้เรามาทำใบผ่านแดนตรงนี้ตรงข้ามกับอะไรลูกเขาเรียกอะไรครับตรงนี้
อันนี้จะเป็นฝั่งลาวเหรอคะ
ไม่เนี่ยอันเนี้ย
ตรงนี้เหรอคะโอท็อป
เป็นโอท็อปนะ ท่าเรือ Enjoy River ตรงข้ามกันนี้จะเป็นบริษัท Apple Trip
ใส่มือเดียว ใส่สองแขนได้ค่ะ
ขอบคุณครับ บริษัท Apple Trip จำกัด One Day Trip ล่องโขงชมคิงโรมันครับ อันนี้เราพร้อมแล้วนะครับที่จะออกเดินทางสู่คิงโรมันมังกรน้อยแห่งลุ่มน้ำโขงนะครับ ของใครนะบุญโชค บุญโชคอยู่ไหนนะของท่านอะไรนะอะไรเว่ยๆนะ จ้าว - เหว่ยนะครับ เอาครับพร้อมที่จะไป มังกรน้อยแห่งลุ่มน้ำโขงคิงโรมันครับใช่ ช่วงนี้เป็นช่วงรอนะครับรอเรือข้ามฟากนะครับ นั่นคือเป้าหมายที่เราจะไปครับ แม่น้ำโขง ช่วงอำเภอเชียงแสน สามเหลี่ยมทองคำ นั่นคือคิงโรมันครับผม ที่เราจะข้ามไปชมวันนี้ครับ กำลังก่อสร้างกันมากมาย นี่ก็เป็นเรือสำหรับข้ามฟากนะครับ นี่คือเรือที่เราจะไปนะครับ 17 มกราคม 2567 ครับ ข้ามไปมังกรน้อยแห่งลุ่มน้ำโขงครับ คิงโรมัน ได้นะครับขนมพวกอาวุธอะไรต่างๆต้องปลอดอาวุธนะครับ พร้อมนะครับพร้อม
ตอนเข้าโรงแรมแค่ถอดแว่นตากับหมวกออกแค่นั้น
โอเคเข้าโรงแรมถอดแว่นตากับหมวก ไปพร้อมพร้อมครับ เรือลำเดียวกันแหละ
ใช่ค่ะ ถึงก่อนมีสิทธิ์เลือกที่นั่งก่อนค่ะ
ใช่ ลงเรือแล้วครับ
ระวังหัวด้วยนะคะ ได้3ประเทศนะคะ จะเป็นลาวพม่าแล้วก็ประเทศไทยค่ะ แล้วเราก็จะล่องลงไปขึ้นตรงที่เกาะดอนซาวนะคะ ประมาณ 15 นาทีค่ะ
สวมชูชีพกันทุกคนนะครับผม เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเชิญนั่งเลยนะครับผม ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับผม ไม่ถึงครับไม่ถึง ซ้ายมือของทุกท่านนะครับทางด้านซ้ายมือตรงนี้เลย พระองค์ใหญ่ ๆ ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับเรียกว่าพระเจ้าล้านตื้อนะครับ ตรงนี้จะเป็นองค์จำลอง มาไม่ได้นะเพราะว่า น้ำโขงนะครับเป็นของประเทศลาวหมดเลยนะครับ จะไม่มีของคนไทยเลยนะครับ คนไทยก็เลยไม่มีสิทธิ์ที่จะดำแล้วก็เก็บกู้ขึ้นมานะครับ
อ๋อองค์จริงอยู่ในแม่น้ำโขง
ใช่ครับ
ใหญ่กว่าองค์
องค์จำลอง
นี้
ใช่ครับใหญ่กว่า
สี่เท่า
สี่ห้าเท่าได้เลย
สี่ห้าเท่าครับ
จะจมอยู่ตรงโซนหน้าอำเภอเชียงแสนครับ
อ๋อแต่อยู่เป็นของฝั่งลาว
ใช่ครับถ้ามองภาพจากดาวเทียมก็จะเห็นเลยว่าจมอยู่ในน้ำตรงนี้เป็นพระเกจิอาจารย์ของภาคเหนือนะเป็นคนสร้างขึ้นมาพระครูบาบุญชุ่มนะครับตรงนี้ที่เป็นคนสร้างขึ้นมาครับ ถัดไปนะครับตรงซ้ายมือตรงนี้แม่น้ำตรงนี้นะครับอันนี้เรียกว่าแม่น้ำรวกนะครับ แม่น้ำรวกตรงนี้นะครับจะไหลมาจากทางประเทศพม่าเลยนะครับผม ถ้าอยู่ข้างบนนะครับลองสังเกตลงมานะครับ สีของแม่น้ำนะครับจะสีมันจะตัดกันเลยนะครับ จะมีสองสีเลยนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับถ้าถัดไปข้างหน้านะครับเขียนข้างหน้าเกาะตรงนี้นะครับ เป็นประเทศพม่าแล้วนะครับผม
ตอนนี้เป็นประเทศพม่าแล้วครับ
เป็นพวกรีสอร์ทกับโรงแรมนะครับ ถ้าจะเข้าไปเที่ยวก็ต้องไปผ่าน ตรงนั้นนะครับสมัยก่อนนี่สามเหลี่ยมทองคำนะครับ จะเป็นศูนย์การ นะ
เขาเรียกสามเหลี่ยมทองคำเนาะ
ใช่ครับเกาะตรงนู้นเลยนะครับสามเหลี่ยมทองคำ
ก็ตรงนั้นเลย จะใช้ทองคำเป็นแลกเปลี่ยน
ใช่ครับเพราะว่าทองคำนี่เป็นสากลที่สุดนะครับเขาก็เลยใช้ทองคำในการแลกเปลี่ยนกันนะครับผม
ฝิ่นกัน
ถัดมานะครับฝั่งซ้ายมือตรงนี้ อันนี้เป็นเขตของสปป.ลาวแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับเป็นท่าเรือนะครับเป็นท่าเรือพาณิชย์เลยนะครับ ตรงนี้ ท่าเรือนะครับ ตรงนี้เรียกว่าท่าเรือมังกร แล้วก็จะมีตมของฝั่งลาวด้วยนะครับ คือหลังคาสีเหลืองๆข้างบนนู่นเลยนะครับ
โอเค
ถัดมานะครับที่เขากำลังสร้างกันตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นตมใหม่นะครับผมถัดจากตมใหม่นะครับ ข้างๆกันตรงนี้ อันนี้เป็นสะพานนะครับ สะพานที่เขากำลังจะทำสะพานนี้ก็ที่เขาจะทำสะพานเชื่อม3ประเทศนะครับผมใช่แต่ปัจจุบันนี้ก็ได้ครับแบบเชื่อม3ประเทศเลยไทยพม่าแล้วก็ลาวนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็คือคนไทยยังไม่อนุมัติให้ทำได้ครับ เพราะว่าคนที่อยู่ฝั่งนี้นะครับเป็นจีนเรียกว่า พม่าจะอยู่ที่นี่เยอะมากนะ เพราะว่าค่าแรงแพงนะครับ เงินเดือนประมาณ 35,000นะครับผม แต่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับน่ากลัวมากเลย ถ้าสมมติว่า เดือนนั้น ระดับน้ำนะครับเริ่มสูงขึ้นนะครับผมปัจจุบันนี้ก็คือคนจีนนะครับสามารถควบคุมระดับน้ำได้หมดเลย ในส่วนของตัวโรงแรมนะครับ จะมีคาสิโนอยู่ด้วยนะครับผม สมัยก่อนนะครับทุกท่านลองสังเกตนะครับ ข้างหน้าของโรงแรมนะครับจะมีมงกุฎอยู่ มงกุฎอันนั้นนะครับ สมัยก่อนเราจะเรียกว่าเป็นคิงโรมันครับอาณาจักรคิงโรมันครับคิงโรมันนะครับ สมัยก่อนนะครับ เป็นบ่อนคาสิโนนะครับบ่อนคาสิโนเก่า แต่เหมือนว่าปัจจุบันนี้นะครับบ่อนตรงนี้ก็ถูกปิดตัวไปนะครับ แล้วก็ทำการเคลื่อนย้ายส่วนของคาสิโนนะครับ เข้าไปไว้ข้างในโรงแรมหมดเลยนะครับ เดี๋ยวในทริปของเรานะครับ เดี๋ยวจะ คอนโดแล้วก็บ้านพักตากอากาศนะครับ นี่เลย พูลวิลล่านะครับ จะตอนนี้เปิดให้จองแล้วนะ จะอยู่โซนข้างหลังข้างหลังไปนะครับ จะหลังละประมาณ 20 ล้านบาทนะครับผมเป็นพูลวิลล่าเป็นหลังเลยนะครับ สวยมากๆ เป็นโครงการของเขานะครับตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
อ๋อ 20 ล้านเอง
ใช่ครับ 20 ล้านเองครับ
หนูทุกที่เลยห้าม ให้หนูละสายตาเด็ดขาด เราจะต่อแถวกันเข้าไปนะคะ แล้วหนูขอทวนโปรแกรมแป๊บนึงนะคะ เพราะว่าเราจะไปอยู่ด้วยกัน 5 จุดนะคะ เราจะไปวัดจีนไชน่าทาวน์แล้วก็เข้าตรงคาสิโนในโรงแรมค่ะ แล้วก็จะมีท่านไหนอยากเสี่ยงดวงไหมคะ หนูจะได้พาแวะเวียนนิดๆหน่อยๆ
นี่
เผื่อเราอยากลงทุนแล้วเราก็จะขึ้นไปจุดอุ้ย
นี่
แล้วเราก็จะขึ้นตรงจุดชมวิวนะคะ ไปถ่ายรูปเล่นตรงด้านบนโรงแรมนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็จะไปดูสวนต้นงิ้วนะคะ ต้นงิ้วที่ไม่มีหนามค่ะ เพราะว่าน้องดีมมาปีนทุกวัน ภาษีเราสามารถหิ้วเหล้าหิ้วเบียร์ของประเทศลาวกลับได้ เบียร์เราหิ้วได้ไม่เกินท่านละ6 ขวด เหล้าหิ้วได้ไม่เกินคนละ1 ลิตร ส่วน บุหรี่นะคะ เราหิ้วได้คนละไม่เกิน2 แคตตอน เบียร์นะคะจะตกที่3 ขวด100 บาท เบียร์ลำอยู่ประมาณ 5-6 รสชาติ ถ้าใครกลัวว่าหิ้วกลับ6 ขวดมันไม่คุ้ม เราเอาท้องมานั่งใส่ตรงนี้สักลังหนึ่งแล้วเราค่อยกลับก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูให้เวลาเหลือๆเลยค่ะ กระเป๋าใครไม่พอนะคะกระเป๋าหนูว่างค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวด้านขวามือนะคะ ระวังมือด้วยนะคะ เรือกำลังจะเทียบท่านะคะ
เดี๋ยวทุกท่านเดี๋ยวเตรียมรับแรงกระแทก
โอ้มาทางลัดเลยนะเจ๊นะ ครับลงท่าเรือที่ฝั่งลาวแล้วครับตอนนี้ โอ้ ค่อนข้างชันมันนะ นี่คือท่าเรือ กำลังปรับปรุงกันยิ่งใหญ่ สุดๆครับ นี่คือเบอร์18เราเบอร์18นะครับ เบอร์18ครับผม
ทางด้านนี้ไม่ใช่ตลาดนะคะ ทางด้านนี้จะเป็นบ้านพักตากอากาศคือแบบว่าพูลวิลล่าอะไรเงี้ยค่ะ ราคาต่อหลังที่น้องดีมบอกเมื่อกี้ก็ประมาณ 20 ล้านอัพนะคะ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเย็นวันนี้จอง หวยออก
<laughs>
จะได้นะคะว่าเขาจองหมดแล้ว เดี๋ยววันที่ 21 นี้เขาจะมีงานดอกไม้บานนะคะ
อ๋อครับครับ
เขาก็จะมาจัดงานพวกขายของเนี่ยค่ะ อย่างที่น้องดีมบอกว่า
อ๋ออันนี้จัดล็อกไว้นะเนี่ยนะ
ใช่ใช่ค่ะที่น้องดีมบอกว่าเดี๋ยวบัวขาวจะมาต่อยมวยที่นี่
ล็อก ครับผม
ส่วนที่เห็นเป็นตึกเป็นอะไรตรงนี้ก็จะเป็นพวกโรงแรมอพาร์ตเมนต์หรือว่าห้องพักไม่ใช่
ครับผม
เอากระเป๋า
เจริญมาก
ไม่ได้นะคะ
โอ้โห ดิสนีย์แลนด์ด้วยไหมนะ
ตรงทางด้านนี้นะคะ จะเป็นเมืองจำลองเวนิสนะคะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเขาจะสร้างเป็นตลาดน้ำเวนิสนะคะส่วนที่เห็นเป็นเต็นท์สีสีทางด้านนี้นะคะจะเป็นพวกตลาดมืดตลาดกลางคืนอะไรของเขาเนี่ยค่ะ
เวนิส อ๋อ ครับ อ๋อไม่เปิดไฟเลยนะลูกนะ
เปิด
อ๋อแล้ว
คือชื่อเขาจะเรียกว่าตลาดมืดนะคะไม่ใช่ขายของแบบผิดกฎหมายนะคะ
<laughs> หยอกลูกเล่นโอเคครับผม
จะเป็นแบบขายของกลางคื อะไรเงี้ยค่ะ
โอเคเลย
อันนี้เขาย้ายจากจีนไปลาวมาค่อนข้างเยอะเลย
อ๋อครับผม
จะเป็นพวกสปีดโบ๊ท
ครับครับ
อันนี้ถ้าเขาไม่ได้มาสร้างเป็น ตึกการแบบนี้ถ้าแบบจะสร้างเป็นตึกเป็นอะไรค่ะ
ครับผม
ไร่นึงก็อาจจะมีราคาประมาณ50-60 ล้านค่ะ
โอ้โห
ไร่หนึ่งค่ะ
โอ้อันนี้คอนโดมิเนียม
ใช่ค่ะ
โรงแรม
ถ้าลูกค้าถามว่าข้างในเขาจะสร้างเป็นอะไรอันนี้หนูไม่สามารถบอกได้เพราะว่าเขาสร้างขึ้นเรื่อยๆนะคะ
โอ้ ถ้าเช่าต่อได้3 รอบก็ 297 ปี
97 ปีค่ะ
297 ปีก็3-4 รุ่นเลย โอ้วงเวียนก็จัดสวยบุญโชคครับ
ก็ เออก็แบบเวอร์เขาก็เวอร์นะเอ้าหนูบอก
วงเวียนเวียนซ้ายนะครับ
จะแบบสวนทางกับบ้านเรานะคะ
โอ้ เมื่อกี้ทางเข้าวัดนะครับที่ถ่ายภาพแล้วเราจะเข้าวัดจีนก่อนครับ รถคันนี้ชิดขวานะครับพวงมาลัยซ้าย กันเรื่อยๆแล้ว โอเคครับนี่วัดจีนจุดแรกที่เขาพามาชมวันนี้คือวัดจีนครับผม เราจะเข้าไปชมวัดจีนข้างในกันครับ วัดทรงซาน ในคิงโรมันสปป.ลาวครับ
หินอ่อนนะ
เจ้าแม่กวนอิม
หินอ่อนพี่จำได้ไหมที่เราไปไต้หวันแล้ว
หยก 19 ตันอันนี้หินอ่อนนะครับ
สลักแต่เขาใส่สี แต่นี่เขาทำขาวดำ
โอ้หินอ่อน อุ้ย เจ้าแม่กวนอิมวัดทรงสารนี้ อันนี้หินอ่อน เจ้าแม่กวนอิมนี่จะแกะสลักจากหยก หนัก19 ตันนะครับ หยกหนัก19 ตันครับ เจ้าแม่กวนอิม โอ้โหครับ หยก19 ตันครับ ไปสุดทางเพื่อจะไปตัวอาคารเหลืองๆนี้
ใช่ครับ
โอเคครับ ประตูส่วนมากจะปิดกลางวันนะครับกลางคืนก็จะ มีคนออกมาเที่ยวแน่นกันเลย ไกด์บอกว่าค่ำคืนนี่จะมากมายเลยครับ ตอนนี้เงียบ อันนี้กลุ่มเดียวกันนะครับ มาจากต่างชาติชาวยุโรป3 คนมา แชร์กลุ่มกับ <laughs> ลาจีนอันนี้ตึก คาสิโน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมวิวข้างบนกันครับ ไป ครับเราจะขึ้นกันไปข้างบนนี้ครับ ตามไปครับไป ดอกงิ้วคำ โรงแรมแห่งดอกงิ้วคำไป ถอดแว่นถอดหมวกไปได้แล้วครับ ห้องน้ำสะอาดมาก ชั้นนี้ถ่ายแว่นใส่แว่นใส่หมวกถ่ายรูปได้เต็มที่ครับ
สายมันหนอนใช่อยู่ ถ่ายบนนู้นจริงๆเรื่องจริง
อ้าวนอนกับเพื่อนแล้ว
นอนกันไม่ได้
ดอกงิ้วคำแห่งคิงโรมัน อันนี้แม่น้ำโขงทางนู้นก็เป็นบ้านเรานะครับ เชียงแสนนะครับทางนู้น อันท่าเรือพาณิชย์ โอเค เขาให้พักผ่อน 25 นาทีเดี๋ยวเขามารับเราใช่ไหมหรือว่าเขามาปล่อยที่นี่เลย โอมาแล้วมาแล้วครับถึงเวลาแล้วครับ ชั้นนี้ถ่ายรูปได้ ทาน้ำชาฟรี
มีชา
ตรงนี้เราจะเดินทางกลับกันแล้วครับโอ้ด้านหน้าโรงแรมก็สวยงามครับ รถคันนี้ก็สวย รถ จ้าว - เหว่ยเหรอ โอ้สวยมากเลย เขาให้ถ่ายรูปได้แล้วลูก
ได้ครับถ่ายรูปได้หมดเลยนะครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
มาหลังโรงแรมมาหลังโรงแรม หลัง
สวย งิ้วเอามารวมกันไว้ที่นี่
เนี่ยถึงตลาดแล้วนะ
นี่ต้นงิ้ว จากต้นงิ้วเยอะเขาล้อมมาไว้ตรงนี้ครับเชียงใหม่ อ๋อนี่ต้นงิ้วต้นงิ้ว เดี๋ยวเดินไปถ่ายรูปจุด จะล้อมต้นงิ้วใหญ่ๆมารวมกันไว้ที่นี่หมดเลยครับ โอ้โหกำลังจะบาน งิ้วกำลังจะบานครับงิ้วต้นใหญ่ๆทั้งนั้นครับโอ้โหนุ จนได้ชื่อว่าเป็นโรงแรม ดอกงิ้วชอง กำลังจะบานเนี่ยโกดำ โอ้กำลังบานเลยเนี่ยต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ต้นงิ้วต้นใหญ่ๆทั้งนั้นครับดอกกำลังจะบานครับโอ้โหบางต้นบานแล้วครับบางต้นบานแล้ว สีแดง ออกเหลืองๆ โอ้โหจัดเป็นสวนสาธารณะใหญ่โตครับ มีมุมต่างๆ เป็นเวที มีถนนข้างใน ต้นงิ้วต้นใหญ่ๆทั้งนั้นครับ เขาล้อมมาจากตรงที่สร้างตึก ต่างๆที่เรามาเมื่อสักครู่นี้ครับ โอ้ย แต่ละต้นใหญ่ๆทั้งนั้นครับ โอ้ยต้นงิ้วแต่ละต้นครับ โอ้โห ที่บริเวณที่จะสร้างตึกที่เราผ่านมาข้างๆคิงโรมันเดิมนะครับเขาเอาต้นงิ้วมารวมกันไว้ที่นี่ครับ แล้วก็กลายเป็นสวนงิ้วสวนป่างิ้วเลย กำลังแกออกดอกบานแล้วก็จัดงานดอกงิ้วบานนี่ครับ มา เบียร์ลาว
เขาบอกมี6รสชาติเพราะฉะนั้นเอาไป
เอาไปตั้ง6รสชาติเลยครับ มี6รสชาติเอา6รสชาติเลย
ไวน์มีค่ะไวน์แบบไหนมีไวน์มา
เอาไวน์มาอีก6ขวดครับ ไม่กินเบียร์ได้กินไวน์โอเคครับ
ทำไปให้มันพูดได้แล้วก็เวลาไปเรียนเราไปคนเดียวค่ะอยากกินอะไรอยากซื้ออะไร ถ้าเราพูดไม่ได้เราก็ ยาก
ลงเรือกลับบ้านเรา
ไปไหนมาไหนคนเดียว
อยู่ซีกบ้านเราแล้วนะครับก็จะถึงท่าเรือเราก็จะขึ้นจากเรือจบ one day trip ล่อง โขงชมคิงโรมันครับผม bye bye ตรงนี้เป็น ร้านอาหาร เป็น ศูนย์อาหารนะครับหลายๆร้านอยู่ด้วยกันอร่อยมากครับ หงเงินนะครับร้านหงเงินแนะนำเลยครับร้านหงเงินวันนี้ก็ จะเดินทางต่อไปที่เวียงแก่นครับผม บ๊ายบายเชียงแสนครับ